ไม่ผ่านค่ะหมุนซ้ายอีกครั้ง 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 สแกนหน้าไม่ได้หนวดยาวค่ะ สแกนหน้าไม่ได้หนวดยาวค่ะ กรุณาเอาหนวดออกก่อน กรุณาเอาหนวดออกก่อน
ล้างหนวดออกบ่สลี
หนวดล้างไม่ออกต้องโกนค่ะ
ล้างโกนมาแล้ว โกนล้างหนวด
อย่าใส่แว่นตาค่ะ เดี๋ยวสแกนลูกตาไม่ได้ เงยหน้าขึ้นค่ะ เงยหน้าขึ้นค่ะ ไม่มีหนวดผ่านค่ะ นิ่งนิ่งนิ่งไว้ค่ะ อย่าติงติงติงค่ะ ผ่านค่ะ กระพริบตาตาค่ะ ตาตาค่ะ ไม่ผ่านค่ะ กระพริบแหงไป ก้มหน้าลงแล้วก็หมุนค่ะ ก้มหน้าลงแล้วก็หมุนค่ะ
หมุนไปทางใดล่ะบัดนี้ หมุนไปไส
ไม่ผ่านค่ะ หมุนซ้ายอีกครั้ง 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 ไม่ผ่านค่ะ หมุนซ้ายอีกครั้ง
My God.
ผ่านค่ะ กรุณารับใบเสร็จที่โรงพยาบาล